ครับวันนี้จะเป็นการสาธิต เครื่องวัดอุณหภูมินะครับ เริ่มแรกเลยอันนี้เป็นหน้าต่าง serial นะครับมอนิเตอร์อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ในการทดลองนะครับผมก็จะมี ตัวหัวโพรบตัวนี้นะครับแล้วก็ในสองถ้วยนี้นะครับถ้วยสีแดงจะเป็นน้ำร้อนนะครับ ถ้วยสีขาวจะเป็นน้ำเย็นนะครับผม เริ่มจากแตะโพรบเข้าไปที่น้ำร้อนก่อนนะครับ ครับคราวนี้แล้วเรากลับมาดูที่ ตัว Serial Monitor นะครับ อุณหภูมิที่วัดได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ องศานะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ เราจะรอจนกว่าค่าจะนิ่งสักหน่อยนะครับ ห้าสิบสี่นะครับตอนนี้ หยุดที่ประมาณห้าสิบห้าองศาเซลเซียสนะครับ นี่นะครับ คราวนี้ใน step ต่อมานะครับ ผมจะใส่ในน้ำเย็นนะครับ เพื่อที่จะทดสอบว่าสามารถวัดอุณหภูมิได้จริงหรือไม่นะครับ นะครับผมจุ่มหัวลงไปในน้ำเย็นนะครับ คราวนี้เรามาดูที่หน้าจอ Serial Monitor นะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับ และกำลังลดลงเรื่อยๆนะครับ นะครับเพื่อรอให้ค่านิ่งเสียก่อนนะครับ ตอนนี้ลงไปที่ยี่สิบแล้วนะครับ ตอนนี้ค่าโดยประมาณนะครับน่าจะนิ่งพอสมควรแล้วครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ